แต่พอมาตั้งเออร์โก้เนี่ยผม ยังพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่เกี่ยวกับปีดีนะผมว่า บทบาทยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนี่ย มันไม่เคยเห็นตลาดเออร์โก้มาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเห็นว่า ตอนยางถูกยางขึ้นยางอะไรนี่ไม่ได้เคยแสดงอะไรเลยผมไม่รู้เขาตั้งเพื่ออะไรกันเนี่ยผมยังงงเลย
ก็ ถ้าเรามาวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมา
ต้องวิเคราะห์ให้ตรงไปเพราะว่างั้นบ้านเมืองจะพัฒนาไม่ได้หรอก
ว่า ตอนเราตั้งเออร์โก้ครั้งแรกประมาณ 2,500 จำไม่ได้แน่ชัดนะประมาณ 46 47 ประมาณนั้นนะฮะตอนนั้นราคายางก็อยู่ที่ 40 กว่าบาท
ใช่ใช่
วัตถุประสงค์ก็คือรวมลงขัน3ประเทศเนี่ยต้องตั้งเป็นกองทุน
กองทุน
เหมือนกองทุนแทนที่ว่าสมัยก่อนองค์การสวนยางเราซื้อยางมาเก็บสต็อกอย่างเดียวเขาให้ทุกประเทศตั้งกองทุนนะฮะแล้วก็ซื้อยางในประเทศตัวเองมันก็แบ่งงานกันทำนะครับ
ใช่ใช่มาเก็บไว้ใช่ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้อุปถัมภ์รายการ คือบริษัท เอเชียเบริ่งซึ่งได้พัฒนาเครื่องจักร ให้ทันสมัย แล้วก็โดยเฉพาะ สามารถจะรีดยางได้ประมาณ2 มิลจากน้ำยางสดเป็น ยางที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะ ได้ราคาดีนะครับ นอกจากนั้น เราต้องร่วมมือกันทุก คนโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ย จะต้องพัฒนายางให้มีคุณภาพอย่างที่ดร.ปรีดีได้พูดเนี่ยก็ สามารถที่จะ แข่งขายแข่งก็ได้ ถึงเราราคาไม่ดีเราก็ขายได้อยู่ตลอดเวลา นะฮะซึ่งไม่เสียเปรียบเขานั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ผู้ เราหันมาสนใจเครื่องจักรอันทันสมัย ทดแทนเครื่องรีดยางโบราณ อีกประการหนึ่งเนี่ยผู้ที่อุปถัมภ์รายการเราก็คือบริษัท จุลินทรีย์นาโน ผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยมันราคาแพงบางคนนี่เกษตรกรไม่สามารถจะซื้อปุ๋ยใส่ได้แล้ว ก็ลองมาใช้จุลินทรีย์ดูจุลินทรีย์นาโนนี่ มัน ปุ๋ยเนี่ย ราคาใส่ไร่หนึ่งประมาณ900ถึง 1,000 ที่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่จุลินทรีย์นาโนนี่ ถ้าเอาไปใช้แล้วไร่ละไม่เกิน60 บาท อันนี้ผมว่าน่าจะเอาลองใช้ดูว่ามันจะได้ผลจริงไหมแต่คิดว่าที่ไปทดลองแล้วมันได้ผลจริงๆก็อยากจะฝาก จุลินทรีย์นาโนของบริษัทเหรียญทอง นอกจากนั้นเขาก็ยังมีน้ำกรดที่ เป็นน้ำกรดชีวภาพซึ่งแทนกรดฟอร์มิกราคาถูกกว่า เอาไปจับยาง แผ่นยางได้ นะฮะซึ่งไม่มีกลิ่นนะฮะ ก็อยากจะฝากผู้ทำรายการทั้งสองท่านนี้ไว้ด้วยครับ ผมก็เลยอยากจะพูดถ้าปีดี มีความคิด ในฐานะที่คลุกคลีก็ยางมามากเนี่ย ผมก็อยากจะวกเข้ามาถามเรื่อง เมื่อผมทำยางคุณภาพแล้ว เราสามารถเปิดตลาดได้สมมุตินะอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเรื่องจริงนะแต่ผมว่า ก่อนจะทำเรื่องจริงต้องสมมุติก่อน ผมสมมุติว่าตอนนี้ ตลาดยางเราเนี่ยขึ้นก็ ตลาดล่วงหน้าหรือ future market นะฮะ แล้วก็ ตลาดเนี่ยมัน ใน future market เนี่ยมันเป็นตลาดกระดาษตลาดลมมากกว่ามั้ง ถ้าพูดเรียกว่าภาษาชาวบ้านว่ามันลมมันซื้อลมขายลมกัน เพราะวันวันเนี่ย ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยมันซื้อขายวันหนึ่งเป็น หลายแสนตันนะ6-7 แสนตันเนี่ย มันขายมันซื้อวันไม่4-5 วันมันก็เท่ากับยาง ใช้ทั้งโลกแล้ว มันเป็นไม่ได้เพราะมันซื้อกระดาษขายกระดาษมันเล่นหุ้นมันเล่นการพนัน ผมว่าถ้าไทยมัวแต่รอจะไปตั้งเอฟเฟกตั้งอะไรซึ่งอันนั้นแล้วก็เลิกไปอะไรเงี้ย ผมว่าแต่ประเทศไทยเราเนี่ยทุกวันนี้ปีดีต้องเข้าใจนะปีดีเองก็เถอะ มีผู้สนใจมาซื้อยางจากปีดีเนี่ยเยอะมาถามผมก็เคยพาไปหา อยากจะเป็นจากจีนก็ดีจะเป็นจาก ทางยุโรปก็ดีทางยุโรปก็เคยมาผมเคยพาไปแล้วก็ทาง ไหนๆเนี่ยมันจะมาซื้อยางจากประเทศไทยรายเล็กรายน้อยนะไม่ใช่รายใหญ่ ไม่ใช่บริดจสโตนไฟสโตนดันลอปกูดเยียร์อะไรพวกนั้นไม่ใช่ รายเล็กรายน้อยเขาจะมาซื้อทีนี้สมมตินะสมมติฐานว่า ประเทศไทยเราควรจะ หันกลับมา ใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆออนไลน์เนี่ยขายยางเรียกว่าซื้อจริงขายจริงตลาดออนไลน์ แล้วทางกยทเนี่ย จะต้องรองรับในการเพราะว่ากยทจะต้องเป็น เปิดเป็นบริษัทมหาชน นะครับเพราะตามพระราชบัญญัติในต้องเปิดคุณจะไปละเว้นไม่ได้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดแต่เราต้อง บังคับให้เขาเปิดให้ได้ นะฮะ มันมีพระราชบัญญัติควบคุมอยู่ต้องดำเนินการให้ได้เพื่อจะได้ รวบรวมยางที่มีคุณภาพของเราเนี่ยคัดอย่างดีเลยขายตลาดออนไลน์เนี่ย แล้วก็ขายซื้อจริงขายจริงเนี่ย ปีดีว่าดร.ปรีดีว่ามีความเป็นไปได้อย่างไรเราพูดความจริงไปเลยไม่ต้องเกรงใจผมหรอกนะฮะ
ก็เสริมพี่อุทัยนิดหนึ่ง ผมที่ทักเรื่อง มูลค่าส่งออก ผมก็อาศัยเล่มเดียวกับพี่อุทัย
เออ
เพียงแต่ว่าในหน่วยราชการเรื่องข้อมูลยางพาราไทย มันมีของกรมวิชาการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรธนาคารแห่งประเทศไทย
อ่า ครับ
นะครับของการยางแห่งประเทศไทย
อืม
ในแต่ละหน่วยงานไม่ตรงกัน
ใช่
ผมก็พบว่ามันมีความคลาดเคลื่อนและที่บอกว่ารัวควรจะรวมศูนย์ในข้อมูลเดียว
ใช่ถูกต้อง
แล้วผมก็พบว่าข้อเปลี่ยนแปลงของมันผิดพลาดจริงๆมันจะอยู่ที่ มันไม่ใช่ยางแผ่นยางแท่งยางรมควันยางเครปยางแผ่นผึ่งแห้งซึ่งไอ้ตัวนั้นมันเป็น ตัวหัวเรื่องตัวส่งออกของเรามาช้านาน
เออ
ในระยะ10 ปีหลังเราจะเห็นตัวคำว่า compound อยู่ในรายการส่งออก
เออ
มีคำว่ายางผสม
เออ
ผมคิดว่าที่ผิดพลาดน่าจะอยู่ตรงยางผสมกับยางสังเคราะห์
ครับครับครับ
เพราะว่าถ้าคิดถึงคำว่า3,800,000 ตัน มันเกือบ 4,000 ล้านกิโล
เออ
เกือบ 4,000 ล้านกิโล100,000 ล้านบาทกิโลละ25 บาทเราไม่เคยเห็น
เออ
ถ้ากิโลละ50 บาทก็180,000 190,000 90,000 ล้านอยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ง่ายมากเพราะเราไม่เคยเห็นตัวเลขนี้เลย
เออ เออ
อย่างปีที่แล้วที่ราคายางขึ้น ยาง อะไรขึ้นไปทั้ง50-60 บาทใช่ไหมครับยางแท่งถูกสุดก็ต้องมี40
เออใช่ใช่ใช่
กว่าบาท
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าคูณตัว40 บาทหรือ50 บาทมันรวม200,000 ล้านทั้งสิ้น
ครับ
อันนี้ของผมนะอันนี้
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ยืนยันอันนี้พิสูจน์ได้อยู่แล้วไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลราชการนะ
อ่า ไม่ตรงกัน
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบ
ไม่ได้ตรวจสอบแล้วไม่ตรงกันสักแห่ง
อย่างบางเรื่องยางแผ่นส่งออก 3-4 หมื่นตันผมยังเคยเห็นเลยตัวเลขอยู่ๆโผล่มาแสนกว่าตัน
อืม
ก็คงเป็นตัวเลขที่ทบมาไม่รู้จะใส่ช่องไหนไม่มีวิธีใส่ก็เลยมาใส่ในเดือนนั้นไอ้อย่างนี้ก็เราก็เข้าใจ
คือ
เขาเรียกว่าปรับปรุงข้อมูล
อย่างนี้ปีดีพูดเนี่ยถูกแล้วตัวเลขทางราชการเนี่ยไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
อย่างนั้นผมว่าทางราชการที่รับฟังอยู่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยผมเองก็ต้องฟ้องละ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นผมเป็นกรรมาธิการในเรื่องของ หลงยางเนี่ย เรื่องยางเนี่ยนะ
ครับ
เชิญ ให้หน่วยงานมาให้ตัวเลขพื้นที่ปลูกยาง
ครับ
คุณปีดีดร.ปรีดีรู้เปล่าว่าจิสด้าบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยดูจากดาวเทียมแล้วเนี่ย 32 ล้านไร่
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนกรมพัฒนาที่ดินว่าไงผมตรวจสำรวจพื้นที่ดินแล้วมีอยู่30 ล้านไร่
ครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรบอกผมก็สำรวจเหมือนกันได้28 ล้านไร่
ครับ
กยท.ก็บอกว่าสำรวจกัน24 ล้านไร่แล้ว4หน่วยงานนี่ไม่เท่ากันแล้วผมว่าประเทศชาติมันจะไปทางไหนอะนี่คือขนาดของง่ายๆเนี่ย ไอ้บิ๊กดาต้าเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วมันจะไปได้ไงจะวิจัยจะวิเคราะห์จะไปจัดการ พยากรณ์อะไรไม่ได้เลย นี่เป็นความล้มเหลวการบริหารแผ่นดิน
ครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นการ
ผมพูดตรงๆ
มีปัญหาในเรื่องการรวบรวมข้อมูล แล้วข้อมูลหลายๆตัวมันพิสูจน์ง่ายนะครับอยู่ดีๆส่งออก 100% สมมติว่า100 ตันอยู่ดีๆมีบางเดือน500 ตันโดยที่ว่าไม่มีหลักฐานอื่นมายืนยันแล้วเราจะเชื่อได้ไงว่าเป็นของจริงมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
อันนี้ในเชิงเทคนิคเรื่องเทคนิค
ไม่เป็นไรฮะ
คราวนี้ในเรื่องคุณภาพยางเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเมื่อ50 ปีก่อนเราวัดคุณภาพยางในเชิงกายภาพ
อ่า
อาศัยทักษะความเชี่ยวชาญของคนที่ทำยางว่าทำให้ยางสะอาดมีคุณภาพเขาใช้กายภาพคือใช้สายตาดู
อืม
ใช้จมูกดมกลิ่นและใช้มือดึงทดลองดึงยางเป็นการตรวจสอบยางทางกายภาพอย่างง่าย
อ่า อ่า
คราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องโปรตีนเนี่ยในน้ำยางข้นเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็น เทคโนโลยีที่ขั้นสูงที่มันไม่ใช่ทางกายภาพนะครับมันต้องอาศัยการวิจัยผลการวิจัยต่างๆซึ่งแน่นอนก็ต้องใช้เวลาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะใช้เวลาเท่าไหร่เหมาะสมอันนั้นไม่รู้นะครับอันนี้ก็จะบอกพี่อุทัยในเรื่องนี้ฮะ
อ่า วิจัย เนี่ย
แล้วส่วนเรื่องของตลาดล่วงหน้าก็อยากจะบอกว่า ตลาดโลกเนี่ย การตลาดก็คือการพึ่งพากันการยอมรับซึ่งกันและกันการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนของระบบตลาดอันนี้คือสากล
ครับ
คราวนี้เนี่ยทั้งตลาดโลกนี้เขายอมรับเรื่องซื้อขายในตลาดล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม
ตลาดล่วงหน้าบางคนก็บอกว่าเป็น paper market เป็นตลาดอะไรก็แล้วแต่ผมเรียกว่าเป็นตลาดที่ใช้การเก็งกำไร
อืม
คาดการล่วงหน้า อะไรที่เป็นของจริงเนี่ยราคา demand supply มากน้อยเราสามารถรับรู้ได้ในเวลาอันสั้นแล้วก็ปรับตัวทันที แต่การคาดการณ์เนี่ยมันจะต้องอาศัยการข่าวสารและมุมมองของคนหลายคน
อืม
และบางทีอาจจะมีการ สร้างสถานการณ์ก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์นะครับ
อืม
ทำให้ราคายางมันขึ้นลงค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการคาดการณ์
อืม
การคาดการณ์ก็คือยังไม่ใช่ของจริงเพราะคาดการณ์นี้ก็คือคาดการณ์อนาคตทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีคาดการณ์ปัจจุบันมีแต่คาดการณ์อนาคตใช่ไหมครับของปัจจุบันก็ต้องอาศัยข้อมูลจริงมาบอกว่าในถูกหรือผิด
อืม
นะฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็เลยอ่อนไหวและราคายางมันก็เลยขึ้นลงมันเป็นอย่างนี้มาช้านานช้านานแล้วครับนะครับ
อืม
แล้วคนในวงการก็เลยปรับพฤติกรรมและการซื้อการขายจนกระทั่งว่าการที่ราคาขึ้นลงเนี่ยมันสามารถทำให้หลายฝ่ายอยู่ได้
อืม
ก็แน่นอนมีคนทั้งได้ประโยชน์และมีคนทั้งเสียประโยชน์ ทุกคนก็ต้องปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ ที่ผมพูดถึงเกี้ยหมายความว่า เมื่อเรารู้ว่า ไอ้ตลาดล่วงหน้ามันเป็นตลาดที่เก็งกำไรแล้วก็ อาจจะสร้างสถานการณ์เพื่อจะให้ราคาเนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมา
ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง
ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองก็มากดราคาเกษตรกรพูดงั้นง่ายๆก็แล้วกัน
ใช่ครับ เป็นไปได้
มันก็ย้อนกลับมาถูผู้ผลิต
เป็นไปได้ครับ
นะฮะ
เป็นไปได้
ทีนี้ถ้าผมปีดีผมบอกแล้วปีดี ถ้าเราหันมาทำคุณภาพให้ดี เป็นยางเกรดอะไรก็ได้พรีเมียมอะไรหรือไงก็แล้วแต่ เราเริ่มรวมมันขายเราไม่ใช่ไปหวังว่า เราจะต้องขาย เยอะๆเราเริ่มจาก 5% 3% ในประเทศไทยที่เรามีอยู่เนี่ย จากน้อยๆไปหามากโดยขายตลาดออนไลน์เนี่ย ความเป็นไปได้มันมีมากนะซื้อจริงขายจริง
ถ้า พี่ไทยพูดเรื่องการเก็งกำไรนะ อันนี้ เกษตรกรก็เสียเปรียบ
อืม
แต่ในความเป็นจริงในการค้ายางโลกเราหลายสิบปีนะ
อืม
ผมว่าในระดับโลกหรือในระดับประเทศในหลายๆส่วนภาคส่วนก็เห็นด้วยว่า ราคายางมันผันผวน เขาก็พยายามให้มันมีเสถียรภาพแล้วเราดูตรงไหนว่าเขาพยายาม เคยมีโครงการอินโลจำอินโลได้ไหมฮะ
ครับอินโลได้
เป็นก็คือองค์กรยางระหว่างประเทศที่ประกอบด้วย ผู้ซื้อและผู้ผลิต
ผู้ซื้อผู้ผลิตด้วยผู้ขาย
ผู้ขาย มาร่วมกันนะครับในการควบคุมราคายางนะครับกรณี supply มากเกินไป เขาก็จะมีการนำมาซื้อยางเก็บแล้วราคาถูกเขาจะซื้อมาเก็บออกจากตลาดเพื่อให้ยางราคาไม่ตกมากกว่านั้น
ใช่ใช่ใช่ อ่า
หรือถ้ากรณีว่าราคาสูงเกินไปเขาก็จะเอาสต็อกที่มีไว้ขายออกมา
อืม
เราเห็นความพยายามอยู่นะครับที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเก็งกำไรและมามีส่วนร่วมในราคายาง
อืม
และในยุคประมาณ 2540 ประมาณ 45 ถึง 47 ก็มีการตั้งเออร์โก้ขึ้น
อืม อืม
นะครับก็เป็นองค์กรยาง3ประเทศนะไทยมาเลเซียอินโดนีเซีย เพื่อหวังว่าจะสามารถทำหน้าที่ตัวนี้ได้
อืม
นะครับหรือมีการพูดคุยกันเพื่อลดหรือควบคุม supply อย่างเช่นมีการควบคุมการส่งออก ตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2552 ก็มีการควบคุมการส่งออกจำกัดนะฮะหลายครั้งอันนี้ก็คือบทบาทที่จะสร้างเสถียรภาพ
อืม
แล้วรัฐบาลของประเทศไทยเราก็มีการที่จะสร้างเสถียรภาพตั้งแต่ 2540 ก็มีการแทรกแซงราคายาง 39 40 ที่ให้องค์การสวนยางมารับซื้อยางจากเกษตรกรในยุคแรกซื้อ17 บาทนะถ้าจะไม่ผิดนะ
อืม
ก็มีการซื้อยางตอนนั้นไป ยอดรวมในการซื้อก็มากกว่า1 ล้านตันก็ดึงออกไปก็เป็นการสร้างเสถียรภาพ ในยุค 2551 โดยประมาณนะฮะ ตรงที่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็มีการเห็นว่าเกษตรกรเร่งร้อนขายยาง
อืม
ใช่ไหมครับก็จะเสียเปรียบพอเร่งร้อนก็ทำให้ supply ในช่วงนั้นจะมากผิดปกตินะครับเมื่อเวลายางออกมากราคาก็จะถูกใช่ไหมครับ
อืม อืม
เวลาเปิดกรีดยางน้อยก็ราคาก็จะสูงขึ้น ตอนนั้นเขาก็เลยมีโครงการให้เกษตรกรสามารถกู้ยืมเงินเพื่อสต็อกเก็บรอราคาไม่ให้ตลาดตอนนั้นมียางมากเกินไป
อืม ครับ
นะครับมันมีโครงการอย่างนี้หลายครั้งนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ในหลายๆภาคส่วนอันนี้ก็เป็นพยายามการสร้างเสถียรภาพราคายาง
ครับ
นะครับที่ว่าเป็นมีบทบาทนะครับ นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอยู่แล้วครับ
ทีนี้ที่ผมถามไม่ดีนะมัน ในเรื่องของ การซื้อขายอะซื้อจริงขายจริงนะถึงอาจจะเราจะเริ่มก็ได้ไม่เริ่มก็ได้ถึงสมมติ
ขออภัยเรื่องออนไลน์ที่พี่อุทัยพูดใช่ไหมครับอันนี้เรื่องโลกออนไลน์เนี่ย
เออ
ผมเห็นด้วยว่าโลกยุคใหม่เนี่ยเราหลีกหนีโลกดิจิตอลไม่พ้น
เออ
โลกออนไลน์ไม่พ้นเราหนีไม่พ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารข้อมูลข่าวสารการเรียนนะครับการทำงานนะครับการประมูลเนี่ยก็ถูกบังคับให้ใช้เป็น
เออ
e-bidding ของรัฐบาลก็กระตุ้นให้ ประชาชนมาใช้ e-payment การอุดหนุนของภาครัฐไปทางใช้ออนไลน์หมดแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการค้ายางจะออนไลน์ผมคิดว่ามันก็เป็นวิถีที่หนีไม่พ้น
อืม
แต่มันจะออกมารูปแบบไหน
อ่าใช่มันต้องไปคิดกัน
เท่านั้นเอง แล้วเราก็คงต้องเมื่อมีรูปแบบที่ออกมาก็ต้องมีพัฒนาการปรับตัว
ใช่
ให้เหมาะสมใช่ไหมครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย
อืม
ผมเชื่อว่าเป็นไปได้และเพียงแต่ว่าเป็นรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องให้มีการทดลองทำแล้วก็มีการศึกษาปรับตัวไป จนกระทั่งว่าเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
อ่า
คิดว่านะฮะแล้วมันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นผู้นำเรื่องนี้
มัน อ่า
แล้วก็ดูต่อไป
ก็ผมคิดว่าคนไทยนะไม่พ้นคนไทยเพราะว่าเรามียาง30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ขายอยู่อะมันน่าจะทำได้นะ
ครับ
ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่รัฐบาลเขา
ครับ
จะห่วงใยเกษตรกรขนาดไหนเท่านั้นเองแต่ก็ห่วงใยมากเขาก็กลับมาช่วยพัฒนาเรื่องนี้ให้มากๆแต่ที่
ครับ
<coughs> ที่ท่าน ดรปรีดีพูดเนี่ย ในเรื่องของอินโลกับไอ้ ที่เคยมี มา
เออโก้เออโก้
ก็ เออโก้ที่ตลาดใหม่เนี่ย คืออินโลเนี่ย คือเขาตั้งกรรมการจากผู้ซื้อและผู้ขายมาร่วมมือกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงยางมาเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เออโก้เนี่ยมันเอาผู้ผลิตอย่างเดียวมารวมกัน
ครับ
เพื่อจะ ควบคุม supply
ครับครับ
ใช่ไหม แต่ผมตั้งแต่ ไอ้อินโดสมัยก่อนเนี่ยผมก็อยู่ในบอร์ดกยทตอนสมัยอินโดเนี่ยผมไปดูงานมาเนี่ย ผมเห็นเขาก็ทำงานพอมีประสิทธิภาพแต่เรา เห็นว่าเราเสียเปรียบก็เลยเลิกเลยพอเราเลิกมันทุกประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียก็ต้องเลิกตามเราเพราะว่า
ครับ
เขามีนางน้อยกว่าเรา แต่พอมาตั้งเออร์โก้เนี่ยผม ยังพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่เกี่ยวกับปีดีนะผมว่า บทบาทยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนี่ย มันไม่เคยเห็นตลาดเออร์โก้มาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเห็นว่า ตอนยางถูกยางขึ้นยางอะไรนี่ไม่ได้เคยแสดงอะไรเลยผมไม่รู้เขาตั้งเพื่ออะไรกันเนี่ยผมยังงงเลย
ก็ ถ้าเรามาวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมา
อ่า ตรงวิเคราะห์ให้ตรงไปเพราะว่างั้นบ้านเมืองจะพัฒนาไม่ได้หรอก
ว่า ตอนเราตั้งเออร์โก้ครั้งแรกประมาณ 2,500 จำไม่ได้แน่ชัดนะประมาณ 46 47 ประมาณนั้นนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นราคายางก็อยู่ที่40 กว่าบาท
ใช่ใช่
วัตถุประสงค์ก็คือรวมโรงขัน3ประเทศเนี่ยต้องตั้งเป็นกองทุน
อ่า อ่ากองทุน
เหมือนกองทุนแทนที่ว่าสมัยก่อนองค์การสวนยางเราซื้อยางมาเก็บสต็อกอย่างเดียวเขาให้ทุกประเทศตั้งกองทุนนะฮะแล้วก็ซื้อยางในประเทศตัวเองมันก็แบ่งงานกันทำนะครับคราวนี้พอผ่านมาเนี่ย
ใช่ใช่มาเก็บไว้ใช่
ราคายาง ตั้งแต่ 2547 สมมติว่าเป็นปีที่ตั้งนะ มันไม่เกิดปัญหาราคายางตกต่ำกว่าต้นทุน
อืม
ทำให้พัฒนาการของเออร์โก้ที่จะเรียกเงินทุนพัฒนาระเบียบหรือวิธีการที่จะควบคุมยางมันไม่เกิด พอไม่เกิดแล้วราคายางเริ่มลดลงจริงๆก็หลัง 2550 ประมาณ 2554 ก็ทยอยลดจาก100 บาทลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเออร์โก้ก็เพราะฉะนั้นช่วงนี้ 7-8 ปีก็เป็นช่วงสุญญากาศไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วพอเกิดวิกฤตเนี่ย มันก็เลยไม่มีทุนไม่มีคนดำเนินการ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการผลักดันของภาครัฐแต่ละฝ่ายด้วย เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องให้ภาครัฐนะครับไม่ เพราะเออร์โก้ของเราเป็นหน่วยงานราชการที่เข้าไปร่วม
เออใช่
นะครับไม่มีเงินทุนแล้วก็ไม่มีอำนาจ แล้วอย่างช่วงนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ราคายางตกต่ำก็เลยไม่มีบทบาท แต่สิ่งที่เห็นหลังปี 54 ที่ขึ้นไป180 บาทปีนั้นนะ
อืม
ที่ราคายางลงมาเรื่อยที่สิ่งที่เห็นก็คือ มีการจำกัดการส่งออกอันนี้เห็นบทบาทของเขา
เออ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีประมาณสัก 3-4 ครั้ง
เออ
ถึงประมาณถึงปัจจุบันนะฮะ
เออ
3-4 ปีด้วยกันนอกนั้นก็ยังไม่เห็นบทบาท แต่ว่าก็มีแนวโน้มว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงก็คือ คนที่มีบทบาทในตลาดโลกก็เพิ่มมาอีกหลายประเทศไม่ใช่ไทยมาเลอินโดเหมือนปี 2540 กว่าๆ ก็เพิ่มเวียดนามเพิ่ม ลาวกัมพูชาอะไรพวกนี้ขึ้นมาตอนนี้กัมพูชาก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่นะครับ
อืม
รองจากไทยมาเลอินโด แล้วก็เวียดนามก็อันดับ 4 ก็เป็นกัมพูชาแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีความพยายามที่จะขยายความร่วมมือเรื่องยางนะครับ ออกไปเป็นสภายางอาเซียน
เออ
ซึ่งจะเป็น สภาที่ใหญ่ขึ้นแล้วครอบคลุมสมาชิกจำนวนมากขึ้นเพราะประเทศที่ สมาชิกที่ปลูกยางนะใน10ชาติอาเซียนก็มี8ประเทศ ที่ไม่มีก็คือบรูไนกับสิงคโปร์ ที่เหลือทุกประเทศมียางหมด ก็หวังว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ว่าจะทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในหลังจากที่สภาอาเซียน เรื่องยาง จะตั้งสำเร็จก็มาดูอีกทีว่าภาครัฐจะผลักดันยังไง
คือผมว่าผมเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องเนี่ยตั้งแต่สมัย ไอ้ตลาดเออร์โก้เนี่ยผมก็ได้เป็นไปเป็นสักขีพยาน ที่บาหลีนะที่อินโดนีเซีย ตอนนั้น พระท่านทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี มีมหาเดมีเมกาวตีแล้วก็คนไทยกันคือทักษิณ แล้วผมไปเซ็นกันที่บาหลีผมเป็นสักขีพยานในฐานะตัวแทนเกษตรกร ใหม่ๆผมก็มองดูมันเข้าท่าฮะ แต่อยู่ไปอยู่ไปอย่างที่ ปีดีดร.ปรีดีพูดเนี่ย มันก็เริ่มหดหายไปเพราะว่าดร.ปรีดีบอกว่ามันไม่มีทุน แล้วก็ เราจะเปลี่ยนเป็นในสภาอาเซียน
ครับ
ผมว่าถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้วิเคราะห์แล้วหาข้อมูลให้ดีหน่อย
ครับ
เพราะเราไม่ใช่ร่ำรวยมากนักเอาเงินไปโยนทิ้งเฉยๆแล้วก็ทำโดยให้เขามานั่งว่าเนี่ยอย่างนั้นยางเนี่ยมันเป็นหนึ่งที่ควรจะต้องเป็น อย่างที่ดร.ปรีดีพูดเลยคือสภาอาเซียนที่พูดเนี่ยนะ
ครับ
ในอาเซียนนี่ก็มีด้วยกัน8ประเทศที่ควรจะรวมกันเนี่ย แล้วโดยเฉพาะ เขมรนี่ กัมพูชานี่มันเป็นอันดับ4แล้วเลยส่งออก
ตอนนี้ตัวเลขเห็นประมาณ ตัวเลขที่เห็นล่าสุดประมาณ 380,000 ตันครับ
อ๋อก็ไม่ใช่น้อยนะ
เมื่อ 8-9 ปีก่อนเนี่ยเห็นอยู่ 50,000 ตันตอนนี้ 380,000
แล้วเวียดนามเท่าไหร่ประมาณ
เวียดนามประมาณ1 ล้านตันบวกลบ
โอเคเอาละคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าถ้าอาเซียนจับมือกันอย่างนี้ได้เนี่ย ก็เป็นการต่อรองอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ คือเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจงั้นขอให้ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะได้ โปรดติดตามในตอนต่อไป